พี่สุครับรู้จักไข่ครอบไหมนี่ไม่ใช่ไข่เค็มนะแต่จะมีสูตรวิธีการทำที่แบบน่าสนใจมากเลยเอามาฝากนะครับแฟนของพี่สุแฟนที่เป็นติดตามช่องของพี่สุรวมถึงชาวโลกเราจะอวดนี่คือ unseen ของแท้นะผู้มาก่อนการรู้ไหมที่ไหนใกล้ๆกับโรงเรียนที่เคยราชินีสมเด็จพระราชินีเคยเรียนอยู่ที่นี่ใกล้ๆกันนี่คือวัดหาดใหญ่ในแล้วก็ตลาดนัดหาดตลาดสดหาดใหญ่ในที่มีของน่าสนใจเดี๋ยวจะพาชมนะทุกคน unseen จริงๆเพราะว่ามีตอนเย็นๆหาจะมีถนนคนเดินแต่ว่าเขาไม่แคร์สื่อนะเขาจะแบบไม่มีการเดินซื้อของจะมีขับมอเตอร์ไซค์ซื้อของกันอยู่อีกฝั่งหนึ่งใน อี พี ก่อนก็ได้ถ่ายไปบ้างแล้วนะครับแต่เดี๋ยวเราจะพามาชมตลาดสดที่นี่ว่าไม่เหมือนที่อื่นยังไงบ้างทุกคนจะอย่างน้อยของจะไม่เหมือนที่อื่นแน่นอนทุกคนครับ นี่ฮะจะมีความเป็นสด ทุกคนมาสนามบินหาดใหญ่จะต้องผ่านที่นี่แต่ไม่รู้จักเพราะทุกคนจะไปแต่ตลาดกิมหยงไปพักแต่โรงแรมหรูๆในใจกลางเมืองตรงนี้เนี่ยใกล้กับอำเภอหาดใหญ่ทุกคนแล้วก็ใกล้กับโรงเรียนยศโรงเรียนของสมเด็จพระราชินีที่ท่านทรงเคยเรียนตอนสมัยมัธยมมะม่วงเบาทุกคน กรอบ มะม่วง นี่ยอดหมุย เคยกินไหมยอดมะกงมะกอกเนี่ยหาหน้าวัดทุกคน ออกไปนิดเดียวก็จะเป็นโรงเรียนที่สมเด็จพระราชินีเคยทรงเรียนแล้วก็ตรงนั้นก็จะมีมันเดือยอร่อยมากครับทุกคน นะฮะอวดครับอวดอันนี้อวดของดี อันนี้เป็นข้าวต้มใบกระเพาะหาทานยาก ไข่ครอบเนี่ยจะมีวิธีการทำเดี๋ยววันหลังจะโชว์ให้ดูนะครับอร่อยมากทุกคนกินกับข้าวยำปักใต้กินกับแกงเผ็ดๆอร่อยมาก นี่ครับ ซอยวัดก็จะมีสองสามซอยจะเป็นตลาดแบบนี้เลยนั่งกันกลางคืนแล้วก็มีความเป็นอปลาสดๆไม่มีอึ่งเขียดนะจ๊ะพี่สุทุกคนที่ชอบกินอึ่งเขียดที่นี่เขาจะมีกบมีปลาปลาหลังเขียวนี่จะอร่อยมาก ลูกเหลียงลูกเหลียงนี่มันขี้หนูกินกับทำแกงเหลืองแกงกะทิอร่อย มันขี้หนูอร่อยมากครับทุกคนเคยกินไหมลูกเล็กๆๆๆๆๆอันนี้ปลาเสือดาวปลาขี้ตัง เป็นสัตว์น้ำประจำจังหวัดสงขลาแต่เราอยู่ที่หาดใหญ่ในนะครับทุกคนอย่าสับสนนะทุกคนที่นั่งเครื่องเนี่ยจะต้องผ่านที่นี่แต่ไม่มีใครรู้จักเมืองหาดใหญ่ในรู้จักแต่หาดใหญ่เฉยๆถูกไหมหาดใหญ่ตรงตลาดกิมหยงสายหนึ่งสายสองสายสามรถไฟสะพานลอยอะไรประมาณเนี้ยนี่จะมีความเป็น ขนมที่ครับหน้าตา เห็นไหมครับทุกคน อันนี้ก็น่าสนใจเป็นข้าวเหนียวสามเหลี่ยมนะครับทุกคน ปลาหมอทุกคน ปลาหมอเป็นสัตว์ประจำจังหวัดของนครศรีธรรมราช นี่กระทงกระท้อนออกแล้วเหรอครับอุ้ยกระท้อนห่อแต่ลูกเล็กๆน่ารัก ลูกเนียงรู้จักลูกเนียงไหมทุกคน ลูกเนียง กินกับแกงใต้เผ็ดๆมีสตอมีลูกเนียงผักเหลียงแล้วก็ลูกเหนียงลูกเหลียงก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับทุกคน ทุกคนบอกว่าเออก็เหมือนตลาดสดทั่วไปไม่เหมือนทุกคนไม่เหมือน เม็ดมะม่วงหิมพานต์ครับทุกคน เห็นไหมนี่ลูกเนียงนกก็มีจ้ะ อันนี้เรียกลูกเนียงนก ลูกเหลียง ลูกเนียงอันนี้ลูกเนียงแล้วก็สตอช่วงนี้สตอไม่มีขาดตลาดเพราะยังไม่ออกไม่ใช่หน้าของมันทุกคน อันนี้มันขี้หนูที่ยังไม่ไม่ไม่แช่น้ำยังแบบกินไม่ได้ทุกคนต้องไปทำผ่านกระบวนพิธีที่แกะมา อร่อยมากทุกคนขอบอกมันขี้หนูแกงเหลืองนะครับใส่สับปะรดสับปะรดเปลี่ยนมาเป็นมันขี้หนูบ้างนี่ออกมาถนนตรงนี้เป็นถนนเพชรเกษมขวามือที่ไปสนามบินเนี่ยทุกคนท่านทุกคนที่ลงเครื่องมาจะต้องขับรถมาเนี่ยนั่งมาตรงนี้ผ่านหาดใหญ่ในแล้วก็เข้าไปตลาดกิมหยงข้างหน้าเห็นไหมครับก็จะเป็นขวามือตรงนั้นอำเภอหาดใหญ่เป็นที่ตั้งของโรงเรียนยศโรงเรียนของสมเด็จพระราชินีที่เคยทรงเรียนตอนมัธยม ฝั่งนู้นนะครับเป็นตลาดนัดตอนเย็นที่เราบอกว่าเป็น unseen อีกที่หนึ่งทุกเย็นคนจะเยอะมากทุกคนเดี๋ยวจะพาไป อี พี หน้านะเพราะตอนนี้ยังเช้าอยู่แล้วก็ทุกวันอาทิตย์จะมีตลาดนัดที่ใหญ่ที่สุดของประเทศจะอยู่ตรงนี้ค่ะอยู่ข้างหน้าเราด้วยนะฮะลงสะพานลอยไปนะทุกวันอาทิตย์เท่านั้นนะแต่ทุกเย็นก็จะมี unseen ตลาดนัดแล้วก็ทุกเช้าจะมีตรงหน้าวัดหาดใหญ่ในตรงนี้เดี๋ยวจะพาไปชมพระนอนสักการะพระนอนที่สวยที่สุดที่ในหลวงรอสิบเคยเสด็จมาเมื่อตอนทรงพระเยาว์นะครับนี่ครับ โอ้นี่มีมีสองสีในต้นเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย สองต้นนะสองแบบดอกดาราก็มาปะเดี๋ยวจะพาชม วัดหน้าวัดตลาดนัดตรงนี้แบบเห็นบอกแล้วไง unseen ไม่ซ้ำใครใครบอกว่าเมืองเล็กๆจะไม่มีอะไรแบบ เหมือนคนอื่นตักแตกต่าง absolutely จากทุกคน ส้มโอทับทิมสยามนะครับทุกคนนี่ ของดีอำเภอปากพนังนครศรีธรรมราชนะฮะแต่ก็มาที่หาดใหญ่ในตรงนี้ย้ำอีกทีหนึ่งหาดใหญ่ในนะครับต้องมีคำว่าในด้วยแล้วก็วัดหาดใหญ่ในข้างหน้าเรานี่ก็คือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าวัดมหัตตมังคลารามจ้ะทุกคน ถ้าเป็นตลาดสดอยู่ด้านในนะครับบนด้านนอกก็จะเป็นตลาดสดสดจ้ะทุกคนจ้ะ เช้าข้างในก็จะเป็นแบบขายปงขายปลาขายหมูขายเนื้อ ขายแหวนขายสร้อย นะครับทุกคน มีปลา อุ้ย หอมกลิ่นปลาทุกคนจากปลาสดสด นี่หน้าวัดเลยนะทุกคน ซ้ายมือก็จะเป็นคลองอุตภเปาไงฮะคลองอุตภเปาก็จะอยู่ติดกับอำเภอหาดใหญ่ว่าการเลยนะฮะ ก็ใกล้กับโรงเรียนยศนั่นแหละแล้วก็สามแยกพลพิชัยตรงนั้นก็จะไปแก้วรีสอร์ทได้ทุกคน เป็นโรงแรมหนึ่งเดียวเล็กๆอยู่ที่นั่นเหมือนกันแต่ว่าฝั่งนี้เป็นหาดใหญ่ในของจริงนี่ครับทุกคนอันนี้ต้นอะไรนะที่บางเขาเป็นแกงเหลืองแกงส้มเปรี้ยวๆหอยขมทุกคน ทุกคนเราเข้าประตูวัดแล้วนะครับจะไปพาชม พระนอนที่สวยที่สุดเนี่ยขวามือจะเป็นลอยกระทงกันเวลามีเทศกาลนะครับ เลี้ยวซ้ายนะครับ อุ๊ยมีต้นมะขามด้วยครับทุกคนในวัดสวยนะต้นมะขามนี่คือวัดหาดใหญ่ในโรงเรียนด้วยครับทุกคนเดี๋ยวเลี้ยวขวาเราก็จะเจอพระนอนนะฮะพระพุทธรูปนอนปางไสยาสน์ อุ๊ยตรงนี้เขาเขียนประวัติเนี่ยหาเป็นรูปวาดของพระนอนสวยไหมล่ะขนาดรูปวาดยังสวยเลยทุกคน จะอยู่ซ้ายมือนะครับองค์จริงสวยไหม วันวิสาขะนี่ฮะ วันวิสาขะ is one อ่านได้ไหม One of the most important Buddhist holidays observed on the full moon day of the sixth lunar month. It is com uh, commemorate three major events in the life of the Buddha that occur on the same day: his birth, enlightenment, enlightenment, and passing Parinibbana. Buddhists around the world honor this day by making merit, listening to sermons, and participating in can candlelit อันนี้อ่านว่า candlelit นะฮะก็คือการจุดเทียน candlelit processions at the temples โอเคไป นี่ครับทุกคนข้างในวิหารพระพุทธมหัตตมงคลเนี่ยเดินเข้าไปข้างในสามารถจะเข้าไปได้เนี่ยฮะเห็นองค์นอนเนี่ยนะครับก็จะเป็นห้องโถงมีเอ่อที่สักการะแล้วก็มีเครื่องในหมายถึงว่าเป็นตับไตไส้พุงแต่เขาจะเปิดให้เราเข้าไปเฉพาะปีละครั้งเท่านั้นครับทุกคน เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะเดี๋ยวยาวไปนะครับฝากให้ชาวโลกได้ดูว่านี่คืออันซีนเอ่อเรียกว่าเป็นมรดกธรรมมรดกโลกของชาวไทยอีกแห่งหนึ่งเลยนะฮะที่หาดใหญ่ในซึ่งน้อยคนจะรู้จักส่วนใหญ่จะนั่งรถผ่านผ่านไปแต่ตลาดกิมหยงเขาจะไม่รู้จักตลาดนัดหาดใหญ่ในตลาดสดรวมทั้งถนนคนเดินอันซีนแล้วก็ตลาดนัดวันอาทิตย์ที่ใหญ่ที่สุดของประเทศรวมทั้งวัดที่สวยงาม แห่งนี้